โอ้ยน้อทราย โอ้ยน้อทรายพ่อข้าวแล้วที่หอไปเบิ่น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 นั่งสิเบิ่นสู่ฟ้าหน้าทอลมบัวดอกอมลมเป่าจนหนาวบัวดอกอมลมปันจนหนาวตัวเขาเอาของนางทอลมดำปีไก่เมืองนี้ที่นี้ไปเมืองใหม่ไก่เมืองนี้ที่นี้ไปเมืองใหม่มานอล่านอไทยไปหน้าบ่อถอยเหืออาบย่อยทั้งไงทั้งหิวเหืออาบย่อยทั้งไงทั้งหิวมาโนล่านางผิวลองลอยเมื่อบาทนั้นได้มือบินผิวแวงแวงนั่นได้มือกระปิวไปละแวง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 ละแวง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 คือหมูกาหมูแหงบินเหลวเซวเหินไผสีเอิญมาใส่แซวแซวนั่งที่ไปคือเหลวเซวไปคือแห่ ยามแรงอาทิตย์ลงต่ำยามแรงอาทิตย์ลงต่ำละพอตกถึงค่ำนอนพักต้นยางไม่ถอดปีกตัวหัวหางอยู่บนต้นยางเหมือนนกเหมือนกาพี่จ๋ายามน้องนี้จากน้ำตาไหลพรากคิดถึงสีทนปู่ย่าไม่เอาใจสน ปู่ย่าไม่เอาใจสนจะฆ่าตัวตัวละบ่วงสวงที่เมืองทิพย์คิดถึงสีทนละตลอดคิดถึงสีทนละตลอดคิดถึงอ้อมกอดอบอุ่นเหลือเกินเมื่อจาก